ว่าเทศบาลสื่อขั้นหนึ่งกัน อะไรทางลาไปครับ แล้วถ่ายคนเดียวไหมลูกเดียวอย่างนี้
ครับ อุปกรณ์ตรงนี้คือในการกู้ชีพเนี่ยเบื้องต้นมีอะไรบ้างที่เราได้รับมา ตรงนี้
เบื้องต้นนะครับเราได้รับตัวรถหนึ่งคันนะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์นะครับ ชุด stretcher นะครับเนี่ยเป็นการรับผู้ป่วยนะครับรับผู้ป่วยแล้วเป็นระบบใหม่นะครับตอนนี้เป็นตัวใหม่แล้วก็มี ตัวเล็กนะครับสำหรับรับผู้ป่วย รับขึ้นช่องเล็กๆนะครับแล้วก็จะมี อุปกรณ์ทันสมัย สามารถเข้าร่วมกับเราได้เลยครับ
อืม
อุปกรณ์ชุดนี้ที่เขาจัดมาให้นะครับมีความพิเศษครับ นี่ครับ มันมีตัว เช็คหลายอย่างตัวนี้มันผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องศึกษาก่อนเพราะเป็นของมาใหม่หมดเลย
อืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่
Suction
section ครับ section นะครับ
เครื่องดูดเสมหะ
แล้วก็มีออกซิเจนนะครับ
อืม
สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เช็คทีนะครับจะมีครบชุดหมดเลยครับมากกว่าทุกครั้งที่จัดมานะครับ
ตรงนี้ถือว่าดีไหมฮะ ถือว่าดีไหม
ดีถือว่าพร้อมสุดๆเลยครับเป็นรถที่พร้อมสุดๆเลยครับ
พร้อม มีความพร้อมที่สุดแล้ว
อืม
นะครับ
นี้เป็นของ หน่วยไหนฮะ
นี่เป็นของหน่วย กู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองโขงครับ มารับรถเป็นคันที่25วันนี้มีทั้งหมด30คันนะครับ30หน่วยที่มารับครับ
ดีใจไหมพอได้ตรงนี้เครื่องมือใหม่หมดเลยตรงนี้
ดีใจครับแต่เราต้องเพิ่มพลังคนขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะขายยาเขตไปที่เขตหนึ่งแถวคลองเตยครับเพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ ให้ ดีที่สุดครับ
บูรแล้วใช่ไหม
สมบูรณ์แล้วครับสมบูรณ์แล้วครับสมบูรณ์แล้วนี่อุปกรณ์ในตู้เล็กด้วยครับมีหมดเลยครับ มีหมดเลยครับนี่ ที่ดามคอนะครับ นี่หมดเลยครับ ลมครับดามลมดามขาดามลมครับในจุดนี้นะครับ
อ๋อ
ก็จะมีกลวยแล้วก็มีกระเป๋าชุดยานะครับเรียบร้อยครับชุดยา
โอ้
ครับมีข้างในนี่จะมีครบเลยครับ
ถือว่าสมบูรณ์นะ
สมบูรณ์ครับครบ ที่ดามขามีครับ
อืม
สไปเดอร์บอร์ด ถังออกซิเจน
แล้วก็ถังดับเพลิง
ครับ อุปกรณ์
สไปนอลบอร์ด
ฉันเอาไว้เมื่อทุกภัยมาถึงตัว หนึ่ง
กฎหมายการแพทย์ฉุกเฉิน มาตรา 33 ที่เรา ไอ้นั่นเป็นเรื่องที่กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าถ้า ตั้งแต่กฎหมายการแพทย์ฉุกเฉิน ปี 2551 มาตรา 33 นี้ต้องพัฒนาควบคู่กันไป ผมมีโอกาสทำเรื่องกู้ชีพตอนที่ซึ่งคนไทยปี 59 2559 มีตัวเลขชัดเจนว่าตายคนไทยตายบนท้องถนน